ธรรมปริทัศน์สอง อธิบายธรรมวิภาค ปริเฉทที่สองโดยพระธรรมเมธาภรณ์ พระแบบจิตญาโน ติกะหมวดสามเรื่องอัคคิ ไฟสาม ได้แก่ รา คัคคิ หมายถึงไฟคือราคะ หนึ่ง โทสัคคัคคิไฟ คือโทสะสอง และโมหัคคิ หมายถึงไฟคือโมหะสาม คำว่าไฟหมายถึงสิ่งที่มีการแผดเผา ทำให้เกิดความเร่าร้อน จนถึงกับทำลายล้างสิ่งต่างๆลงไป พระพุทธเจ้าทรงอุปมากิเลสทั้งสามกองคือราคะโทสะโมหะ ว่ามีลักษณะเหมือนกับไฟ เพราะเมื่อกิเลสทั้งสามกองนี้กองใดกองหนึ่งเกิดขึ้นภายในใจของบุคคล จะแผดเผาก่อให้เกิดความเร่าร้อนขึ้นภายในจิตใจ ถ้าหากว่าความรู้สึกที่ประกอบด้วยราคะโทสะโมหะรุนแรง ก็แสดงออกมาในรูปของการล้างผลาญทำลายทางกายบ้างทางวาจาบ้าง เป็นพฤติกรรมที่เรียกว่าทุจริตทั้งหลายในโลกนี้ ราคะได้แก่ ความรู้สึกที่เกิดความกำหนัดรักใคร่ยินดี ที่เกิดขึ้นจากการกำหนดอารมณ์ที่ตนได้ประสบว่ารูปสวยเสียงไพเราะกลิ่นหอมรสอร่อยโผฏฐัพพะน่าจับต้อง มีความมุ่งมา่ปรารถนาที่จะได้สิ่งเหล่านั้นมาไว้ภายในครอบครองของตน การเกิดขึ้นนั้นอาจจะเกิดจากรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะที่ผ่านมาในขณะนั้นๆบุคคลไปกำหนดโดยลักษณะดังกล่าวหรืออาจจะเกิดจากการเหนี่ยวนึกขึ้นภายใน นึกถึงรูปที่สวยเสียงที่ไพเราะกลิ่นหอมรสอร่อย สิ่งที่น่าจับต้องในอดีตที่ตนเก็บไว้ภายในใจซึ่งกลายเป็นธาตุ เป็นเชื้อที่มีอยู่ภายในใจ บุคคลจะมีการจำหมายว่ารูปอย่างนั้นสวยเสียงอย่างนี้ไพเราะ กลิ่นอย่างนั้นหอม รสอย่างนี้อร่อย สิ่งอย่างนั้นน่าจับต้องแล้วก็จะคิดถึงตรึกนึกถึงหมกมุ่นครุ่นคิดในเรื่องเหล่านั้นจนก่อให้เกิดความเร่าร้อนขึ้นภายในใจคือมีความต้องการที่จะได้สิ่งเหล่านั้นไว้ในครอบครอง เมื่อความรู้สึกแรงขึ้นก็จะกลายเป็นความเร่าร้อนภายในใจ เผาลนใจของบุคคล ถ้าหากว่าเกิดขึ้นมากก็จะเผาลนมากจนจิตใจกระสับกระส่ายเร่าร้อน บุคคลสามารถสังเกตได้ว่าเมื่อใจไปตรึกนึกถึงอารมณ์ในลักษณะนี้ ก็จะทำให้ไขว่คว้าปรารถนาจนถึงการแสวงหา ถ้าความรู้สึกกำหนัดรุนแรงก็ออกมาในลักษณะของการประพฤติผิดในทางประเวณีเป็นต้น จากนั้นก็อาจจะถึงกับมีการต่อสู้กัน ประหัตประหารกัน เพลิงราคะก็แผดเผาจิตใจจนถึงกับเสียอวัยวะชีวิตร่างกายของบุคคลนั้นในที่สุด สอง โทสัคคิ หรือไฟคือโทสะ ได้แก่ความเร่าร้อนที่เกิดขึ้นเพราะความไม่ยินดีไม่พอใจ ความหงุดหงิด ความโกรธ คือความอาฆาตพยาบาท โดยกำหนดหมายรูปว่าไม่ดี เสียงไม่ไพเราะ กลิ่นไม่หอม รสไม่อร่อย สิ่งนั้นไม่น่าจับต้อง แล้วก็จะตรึกด้วยความไม่พอใจ ไม่ยินดีในสิ่งเหล่านั้น บางครั้งอาจจะกระจายออกไปอย่างที่ทรงแสดงในรูปของอาฆาตวัตถุ คือวัตถุเป็นที่ตั้งแห่งความอาฆาตพยาบาท เช่นคิดว่าคนนั้นเคยทำอันตรายแก่เรา คนนั้นได้เคยทำอันตรายต่อญาติมิตรของเรา คนนั้นได้เคยทำประโยชน์เกื้อกูลแก่ศัตรูของเรา ซึ่งเป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้ว แต่ก็นำมาคิดด้วยความโกรธ ความไม่พอใจ บางครั้งก็จะคิดว่าคนนั้นกำลังจะทำอันตรายต่อเรา คนนั้นกำลังทำอันตรายต่อญาติมิตรของเรา คนนั้นกำลังทำประโยชน์เกื้อกูลแก่ศัตรูของเรา ความโกรธเกิดขึ้นเพราะปรารภการกระทำของบุคคลอื่นในขณะปัจจุบัน และซ้ำร้ายไปยิ่งกว่านั้น บางครั้งจะมีการคิดในลักษณะของการคาดหมายว่า คนนั้นอาจจะทำอันตรายต่อเรา คนนั้นอาจจะทำอันตรายต่อญาติมิตรของเรา คนนั้นอาจจะทำประโยชน์เกื้อกูลแก่คนที่เป็นศัตรูของเรา จากนั้นไฟคือความโกรธ ความประทุษร้าย ความอาฆาตพยาบาท ก็จะเกิดขึ้นเผาลนใจของบุคคลนั้น สาม โมหคิ ไฟคือโมหะ จะสำแดงตัวออกมาในลักษณะของความเสื่องซึม หงอยเหงา ท้อถอย หดหู่ จนถึงกับรู้สึกชาเย็นในอารมณ์ทั้งหลาย บางครั้งก็จะออกมาในรูปของความฟุ้งซ่าน สัดส่ายไปของจิตใจ บางครั้งก็ออกมาในรูปของความไม่รู้ ไม่เข้าใจ หรือเคลือบแคลงสงสัยในเรื่องต่างๆ จนถึงกับไม่รู้ว่าอะไรเป็นบาป บุญ คุณโทษ ประโยชน์ ไม่ใช่ประโยชน์เป็นต้น ไฟทั้งสามประการนี้ คือไฟคือราคะ มีโทษน้อย แต่คลายได้ช้า เกิดขึ้นแล้วจะเป็นสนิมใจกัดกร่อนใจอยู่เป็นเวลานาน ไฟคือโทสะ มีโทษมากแต่คลายได้เร็ว ซึ่งจะสังเกตได้ว่าเวลาเกิดความโกรธขึ้นมา คนนั้นจะโกรธอยู่นานไม่ได้ ความโกรธจะเริ่มลด แต่ถ้าปริมาณความโกรธแรง คนหยุดความโกรธไว้ไม่ได้ จะทำจะพูดออกมาในลักษณะที่รุนแรง ความเดือดร้อนก็จะเกิดขึ้นติดตามมา สาม ไฟคือโมหะ นั้นเป็นความหลง ความงมงาย ความไร้เหตุผล มีโทษมากจนถึงเป็นมิจฉาทิฏฐิ และจะหายไปจากจิตใจของบุคคลได้ช้าที่สุด แต่อย่างไรก็ตามในชั้นของโลกนั้น พระพุทธเจ้าได้ทรงจำแนกกิเลสประเภทราคะออกเป็นสองสายคือ ราคะกับโลภะ ราคะตามปกติแล้วจะทรงสอน พระ โลภะมักจะสอนชาวบ้านเป็นหลัก แต่เป็นกิเลสประเภทไขว่คว้าปรารถนา แสวงหาที่จะได้สิ่งต่างๆมาไว้ในครอบครองอย่างเดียวกัน กิเลสทั้งสามกองนี้ทรงสอนสำหรับชาวบ้าน ในชั้นของการบรรเทา คือลดความรุนแรงของกิเลสลงไป ซึ่งก็เปรียบเหมือนไฟที่มีคุณอนันต์ แต่มีโทษมหันต์ การที่ไฟจะมีคุณหรือโทษนั้น อยู่ที่บุคคลนั้นสามารถควบคุมไฟได้ ก็ใช้ประโยชน์จากไฟได้ แต่ยามใดบุคคลควบคุมไฟไว้ไม่ได้ ไฟก็จะลุกไหม้เป็นพิษ เป็นภัย เป็นอันตรายต่อทรัพย์สินชีวิต ร่างกายของบุคคล ไฟคือกิเลสซึ่งแยกออกเป็นราคะ โลภะ โทสะ โมหะ ก็มีลักษณะอย่างเดียวกัน สอง ราคะ นั้นก็คือเรื่องของการครองเรือนชีวิตคู่ ถ้าหากว่ารุนแรงเกินไปก็จะมีการผิดศีลข้อที่สาม ถ้าแต่ละฝ่ายไม่มีความรุนแรงก็สามารถครองเรือนครองสุขกันได้ แต่ถ้าให้เจือจางเบาบางลงไป ใจของบุคคลก็จะถ่ายถอนออกจากการครองเรือน แสวงหาความสุขด้วยการออกบวชเป็นต้น สาม โลภะ เป็นเรื่องของเศรษฐกิจ ซึ่งจะมุ่งเสริมสร้างสถานะของตนเอง ให้มั่งคั่งร่ำรวยในทรัพย์สมบัติ พระพุทธเจ้าก็ทรงสอนในขั้นบรรเทาอย่าให้ถึงกับโลภอยากได้ของบุคคลอื่น แต่บุคคลสามารถใช้ความเพียรพยายาม กำลังสติกำลังทรัพย์ กำลังความคิดกำลังเงินของตนเพื่อสร้างสถานะความร่ำรวยได้ ตราบใดที่ยังไม่ไปละเมิดในทางทรัพย์สิน ผลประโยชน์ของบุคคลอื่น ทรัพย์นั้นก็ยังชื่อว่าอยู่ในขอบข่ายของศีลธรรม โทสะ เป็นเรื่องของการเมืองการบริหารซึ่งต้องการความฉับไว ถ้ามีความรุนแรงเกินไปก็จะมีการล้มล้างการปฏิวัติกันประหัตประหารการฆ่ากันจนกลายเป็นสงคราม แต่ถ้ามีความฉับไวรวดเร็วเฉียบไวในการตัดสิน ปัญหาในทางแก้ปัญหา ก็สามารถที่จะสร้างสรรค์พัฒนาชาติบ้านเมืองได้ โมหะ ส่วนหนึ่งเป็นเรื่องของขนบประเพณีวัฒนธรรม ถ้าหากว่าไม่หลงงมงายจนเกินไปก็กลายเป็นระเบียบวินัยกลายเป็นความสวยงามเป็นวิจิตรศิลป์เป็นปราณีตศิลป์เป็นมัณฑนศิลป์ ก่อให้เกิดความบันเทิงใจความเพลิดเพลินความมีเอกลักษณ์แห่งชาติ ดังนั้นไฟทั้งสามประการนี้ ในชั้นของการครองเรือนของสุข ทรงสอนให้บรรเทาคือลดความรุนแรง แต่ว่าในขั้นของการประพฤติปฏิบัติธรรมะเบื้องสูงขึ้นไปนั้น ทรงสอนให้บุคคล พยายาม บรรเทา พยายามระงับพยายามดับ พยายามละไปโดยลำดับจนถึงหมดสิ้นไปในที่สุด จบ เรื่องอัคคิไฟสามได้แก่ราคัคคิ หรือไฟคือโลภะ และโทสัคคิไฟคือโทสะและโมหัคคิคือไฟคือโมหะ วันเสาร์ที่เก้ามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด